ราชาแห่งทุ่งหญ้าในป่าแอฟริกาจะเป็นสัตว์ชนิดใดไปไม่ได้เลยครับนอกจากสิงโตเนื่องจากร่างกายที่ใหญ่โตกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเขี้ยวและกรงเล็บที่แหลมคมอีกทั้งยังมีสัญชาตญาณและมันสมองอันชาญฉลาดในการล่าเหยื่อที่บอกได้เลยว่าหากสัตว์ตัวไหนถูกราชาแห่งทุ่งหญ้าหมายปองแล้วล่ะก็บอกได้เลยครับว่าโอกาสที่มันจะรอดพ้นเงื้อมมือเป็นไปได้ยากมากแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าราชสีห์แห่งทุ่งหญ้าชนิดนี้กลับมีศัตรูตัวฉกาจที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลอย่างสัตว์ที่มีฉายาว่านักล่าหมู่แห่งป่าใหญ่นั่นก็คือไฮยีน่าเพราะถึงแม้ว่าไฮยีน่าจะมีขนาดและรูปร่างของตัวที่เล็กกว่าสิงโตอยู่นิดหน่อยแต่ทว่ามันไม่เคยเกรงกลัวต่ออำนาจราชสีห์เจ้าป่าเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าทุกครั้งที่เหล่าสิงโตตัวเมียล่าเหยื่อได้แล้วมักจะมีกลุ่มไฮยีน่าเข้ามาก่อกวนเพื่อแย่งซากสัตว์ที่พวกมันล่าได้จนหลายๆครั้งที่สิงโตตัวเมียต้องเป็นฝ่ายที่ล่าถอยออกไปแต่ทว่าเมื่อไหร่ที่สิงโตตัวผู้ที่เป็นจ่าฝูงโผล่เข้ามาในเหตุการณ์ไฮยีน่าทั้งฝูงก็จะแตกกระจายวิ่งหนีกันแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสิงโตตัวผู้นั้นเป็นที่ยำเกรงของกลุ่มไฮยีน่าชนิดที่เรียกได้ว่าแค่ไฮยีน่าเห็นก็กลัวจนฉี่ราดแล้วนั่นเองครับ ปลาวาฬสเปิร์มมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ตั้งแต่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า ฟุต อีกทั้งมันยังสามารถดำน้ำได้ลึกถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ ฟุต และนั่นอาจจะเป็นที่ที่พวกมันพบกับศัตรูที่แท้จริงของพวกมัน นั่นก็คือปลาหมึกยักษ์ สัตว์ทะเลที่เป็นผู้สืบทอดตำนานของคลาเคน และด้วยนิสัยของวาฬสเปิร์มที่ชอบกินปลาหมึกยักษ์เป็นอาหารอย่างเป็นชีวิตจิตใจ จึงทำให้ทุกครั้งที่มีการเผชิญหน้ากัน จะต้องเกิดการต่อสู้กันอยู่ทุกครั้งไป และถึงแม้ว่าปลาหมึกยักษ์จะมีกรงเล็บที่แหลมคม ที่สามารถสร้างรอยแผลตามลำตัวให้กับวาฬสเปิร์มได้ แต่ส่วนมากจะเป็นทางด้านของปลาวาฬที่สามารถเขมือบเจ้าปลาหมึกยักษ์ลงท้องเกือบทุกครั้งไปนั่นเองครับ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าปลาฉลามขาวเป็นสัตว์ที่สามารถแหวกว่ายไปตามท้องทะเลและมหาสมุทรได้แบบไม่ต้องเกรงกลัวสัตว์ใดๆแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่ามีสัตว์เพชฌฆาตอยู่ชนิดหนึ่งที่เมื่อไหร่ปลาฉลามขาวว่ายไปเจอนั้นจะต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นอยู่ทุกครั้งซึ่งสัตว์ที่สามารถทำให้ฉลามขาวต้องผวาทุกครั้งที่เจอหน้ากันก็คือปลาวาฬเพชฌฆาตสัตว์ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นหมาป่าแห่งท้องทะเลเนื่องจากปลาวาฬเพชฌฆาตนั้นชอบกินตับสดๆของฉลามขาวเป็นชีวิตจิตใจทำให้เมื่อไหร่ที่สัตว์ทั้งสองประเภทนี้ต้องเผชิญหน้ากันฉลามขาวมักจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้อยู่บ่อยครั้งโดยวิธีที่ปลาวาฬเพชฌฆาตชอบใช้เพื่อจัดการกับฉลามขาวนั้นก็คือปลาวาฬเพชฌฆาตจะใช้หางที่แข็งแรงสร้างคลื่นใต้น้ำเพื่อบังคับให้ฉลามขาวลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำแบบไม่รู้ตัวหลังจากนั้นมันจะยกหางที่ทรงพลังพร้อมกับฟาดลงมาบนตัวของฉลามเหมือนกับท่าคาราเต้หลังจากนั้นมันจะใช้ครีบที่อกดึงฉลามเข้าหาตัวพร้อมกับผ่าเอาตับของฉลามขาวมากินเป็นอาหารนั่นเองครับ ขึ้นชื่อว่างูพิษพวกเราคงคิดว่าไม่น่าจะมีสัตว์ชนิดไหนที่อยากจะเปิดศึกกับพวกมันแน่นอนใช่ไหมครับแต่ทว่ามีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่ถ้าหากมันได้พบเจอกับงูพิษทุกชนิดขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็พร้อมที่จะเปิดศึกขึ้นมาเมื่อนั้นสัตว์ที่ว่านั้นก็คือพังพรเพราะด้วยความที่พังพรเป็นสัตว์ที่มีความรวดเร็วแถมยังมีภูมิคุ้มกันพิษงูอยู่ในตัวจึงทำให้มันสามารถต่อสู้กับงูพิษได้อย่างสบายๆโดยพังพรจะใช้วิธีวิ่งวนไปมาเพื่อหลอกล่อให้งูเหนื่อยก่อนที่มันจะหาจังหวะกระโดดกัดเข้าที่บริเวณลำคอของงูจนตายและกลายเป็นอาหารของพังพรในที่สุดและถึงแม้ว่าพังพรจะมีภูมิคุ้มกันพิษงูแต่ถ้าหากพังพรถูกงูพิษกัดเข้าอย่างจังก็สามารถทำให้มันกลายเป็นอาหารของงูได้เหมือนกันนั่นเองครับ มดกับปลวกเป็นสัตว์คู่รักคู่แค้นกันมาอย่างยาวนานซึ่งการต่อสู้กันของสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ในแต่ละครั้งนั้นทั้งสองฝ่ายจะยกพวกมาตะลุมบอนกันมากถึงหลักหมื่นหลักพันชีวิตเลยทีเดียวโดยในการต่อสู้นั้นจะเป็นทางฝ่ายของมดที่ส่งทหารออกไปลาดตระเวนเพื่อหาแหล่งกบดานของพวกปลวกก่อนและเมื่อพวกทหารมดพบเจอกับจอมปลวกเมื่อไหร่มันจะกลับไปที่รังของมันพร้อมกับรวมตัวกันเป็นกองทัพเพื่อทำการบุกอาณาจักรปลวกและเมื่อปลวกทหารตรวจพบการเคลื่อนไหวของมดจากด้านบนของจอมปลวกเหล่าปลวกงานจะเร่งช่วยกันใช้น้ำลายกับดินปิดทางเข้าออกทุกทางให้เร็วที่สุดโดยจะมีปลวกทหารคอยต่อสู้เพื่อยื้อเวลาอยู่ด้านนอกแต่ทว่าถ้าหากเหล่าทหารมดสามารถเข้าไปในพื้นที่ของจอมปลวกได้ฝูงมดจะบุกเข้าไปกินทุกอย่างที่เป็นปลวกไม่ว่าจะเป็นไข่ตัวอ่อนแมลงเม่าปลวกงานหรือแม้กระทั่งราชินีปลวกซึ่งในการต่อสู้ของสัตว์ทั้งสองสายพันธุ์นี้มักจะเป็นมดที่สามารถเป็นผู้คว้าชัยชนะในการทำสงครามได้อยู่บ่อยครั้งนั่นเองครับ ผลพวงจากสภาวะโลกร้อนทำให้หลายชีวิตประสบกับความลำบากอย่างเช่นวิถีชีวิตของสิ่งมีชีวิตในดินแดนน้ำแข็งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือหมีขั้วโลกซึ่งในช่วงหลังมานี้พวกมันต้องอดอยากและล้มตายเป็นจำนวนมากนั่นก็เป็นเพราะว่าแผ่นน้ำแข็งที่ละลายอย่างเร็วขึ้นส่งผลต่อการออกล่าอาหารที่ไม่สามารถทำได้ตามปกติจึงทำให้เกิดศึกชิงบัลลังก์ราชาแห่งขั้วโลกระหว่างหมีขาวกับวอลรัสอยู่บ่อยครั้งแต่ทว่าวอลรัสเป็นเหยื่อที่อันตรายต่อตัวหมีขาวเป็นอย่างมากเพราะพวกมันมีขนาดใหญ่ได้ถึงสิบสองฟุตที่มาพร้อมกับเขี้ยวที่ยาวและแหลมคมอีกทั้งยังชอบอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มจึงทำให้ทุกครั้งที่หมีขาวพยายามล่าวอลรัสเพื่อเป็นอาหารจะต้องถูกกลุ่มวอลรัสโจมตีกลับไปและสามารถหนีลงน้ำได้อยู่บ่อยครั้งแต่ทว่าถ้าหากหมีขาวพบกับวอลรัสแบบตัวต่อตัวบนบกเมื่อไหร่โอกาสที่วอลรัสจะถูกหมีขาวจับกินเป็นอาหารก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ คู่ต่อไปเป็นศึกแห่งการชิงบัลลังก์เจ้าแห่งลุ่มน้ำอเมซอนระหว่างงูอนาคอนดากับจระเข้โดยแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์อย่างลุ่มน้ำอเมซอนนั้นแน่นอนครับว่านักล่าที่ทุกคนนึกถึงเป็นอันดับแรกต้องเป็นจระเข้อย่างแน่นอนแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าถ้างูอนาคอนดาที่หิวโซผ่านมาเจอจระเข้แบบจังๆจระเข้ก็อาจจะกลายเป็นอาหารของอนาคอนดาได้เช่นกันจนเคยมีภาพที่อนาคอนดากินจระเข้เข้าไปจนท้องแตกตายมาแล้วอีกด้วยนะครับ ศัตรูคู่อาฆาตอันดับหนึ่งของเรานั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากงูเขียวกับตุ๊กแกสัตว์ที่เจอกันเมื่อไหร่จะต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นทุกครั้งไปแต่ทว่าการปะทะกันของสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ยังไม่มีใครสามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้ว่ามันกำลังต่อสู้กันหรือมันกำลังช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่กันแน่เพราะว่าหลายครั้งที่มีคนพบเห็นเหตุการณ์สัตว์ทั้งสองชนิดนี้มักจะแยกย้ายกันไปคนละทิศทางหลังจากจบศึกทำให้เกิดเรื่องราวความเชื่อขึ้นมาอย่างมากมายบางก็ว่างูเขียวพยายามจะกินตับตุ๊กแกบางก็ว่างูเขียวพยายามจะล้างกระเพาะให้ตุ๊กแกแต่สำหรับความเชื่อเรื่องงูเขียวกินตับตุ๊กแกนั้นเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นการเกื้อกูลกันตามธรรมชาติเมื่อตุ๊กแกเจริญเติบโตไปตามวัยตุ๊กแกตัวที่มีอายุมากก็จะส่งเสียงร้องเรียกงูเขียวให้มากินตับก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายกันไปและตุ๊กแกจะสร้างตับใหม่ขึ้นมาทดแทนอีกความเชื่อหนึ่งได้เล่าเอาไว้ว่าไม่ใช่เรื่องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแต่เป็นการแบ่งปันอาหารซึ่งกันและกันเพราะเมื่อตุ๊กแกกินอาหารมากเกินไปท้องของมันจะบวมป่องไม่สามารถย่อยอาหารได้มันจึงร้องเรียกงูเขียวให้เลื้อยเข้าไปกินอาหารในท้องจึงเป็นผลพลอยได้ของงูเขียวที่ไม่ต้องออกไปหาอาหารนั่นเองครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ